สวัสดีค่ะ แม่หมอเอยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Magic of Love Tarot เวทมนต์แห่งรัก ศาสตร์แห่งการดูดวงด้วยไพ่ Tarot และไพ่ Oracle แม่หมอกราบขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยนะคะสำหรับทุกๆกำลังใจในการกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดแชร์ และทุกคอมเมนต์ที่มีปฏิสัมพันธ์กับทางช่อง การดูดวงโดยรวมคำทำนายอาจมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือคำทำนายอาจจะสลับกลับฝั่งกันได้ระหว่างตัวตนของคุณและเขาแม่หมอก็อยากให้เพื่อนๆรับฟังรับเอาแต่ข้อความที่ดีๆเก็บเอาแต่พลังงานบวกๆกลับไปเท่านั้นหากฟังสิ่งใดแล้วเครียดคิดมากไม่ดีต่อใจก็ไม่ต้องนำกลับไปนะคะแม่หมอรับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะหากใครสนใจคำทำนายเฉพาะบุคคลอย่างแม่นยำก็ติดต่อแม่หมอได้ทางไลน์กดคำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปจะเจอรายละเอียดในการแอดไลน์หาแม่หมอสำหรับวันนี้แม่หมอจะทำคลิป Random for You หัวข้อเรื่องเขาคิดและรู้สึกยังไงเกี่ยวกับคุณตอนนี้ วันนี้ใช้ไพ่ชุด Shadow Escape Tarot และ Situations Oracle สัมผัสได้ถึงพลังงาน คู่แท้ทางจิตวิญญาณ หรือที่เรียกว่า Twin Flame นะคลิปนี้เป็นพลังงานของคู่ประเภทนี้โดดเด่นมาก เพราะว่าไพ่ชุดนี้ Shadow Escape แปลว่าเงา หลังไพ่มีวงกลมเหมือนกันเลยนะแล้วไพ่ฝั่งเนี้ยเป็นเงาสีดำฝั่งนี้เหมือนกระจกสะท้อนที่เป็นแสงสว่างนะแล้วก็1111เซนส์แม่หมอรับดูได้ถึงพลังงานคู่ประเภทนี้ที่จะโดดเด่นมากในคำทำนายวันนี้นะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าในหน้าไพ่ข้างในเนี่ยจะเป็นพลังงานอย่างที่เซนส์แม่หมอรับรู้ได้หรือเปล่า คลิปแรนดอมเพื่อนๆไม่ต้องเลือกกองไพ่นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์แรงดึงดูดของจักรวาลดลจิตดลใจดึงดูดนำพาให้คุณกดเข้ามาฟังคลิปนี้ไม่มีอะไรบังเอิญคำทำนายทุกคำของแม่หมอเป็นของคุณก่อนอื่นเรามาดูธาตุราศีและข้อมูลที่ไพ่จะบอกเพิ่มเติมอาจเป็นวันเกิดเดือนเกิดอายุของคุณและเขาหรือเป็นเลขท้ายเบอร์โทรศัพท์ทะเบียนรถบ้านเลขที่หากใครมีข้อมูลที่ตรงในส่วนนี้เป็นไปได้ว่าคำทำนายจะตรงกับเรื่องราวของคุณ 80-100% ก็เป็นได้ธาตุไฟราศีเมษสิงห์ธนู ธาตุดิน ราศีมังกร พฤษภกัน และธาตุน้ำ ราศีมีน กรกฎ พิจิก ตัวเลขที่เกี่ยวข้อง เลข 1 2 3 5 7 9 10 11 12 21 14 41 และ 99 วันที่เกี่ยวข้อง วันจันทร์ วันพุธ วันพฤหัส วันศุกร์ และวันเสาร์ Random for you เขาคิดและรู้สึกยังไงเกี่ยวกับคุณตอนนี้ Page of Wands เขาอยากจะติดต่อสื่อสารหาคุณ อยากจะพูดคุยกับคุณมากๆเลยในตอนนี้ เขาคิดถึงข้อความ คิดถึงเสียง คิดถึงทุกบทสนทนาที่คุณสองคนเคยคุยกัน บางครั้งเขามักที่จะระบายออกความคิดถึงคุณด้วยการฟังเพลง ถ้าหากคุณยังสามารถเห็นโพสต์ต่างๆของเขาได้ หากเขาโพสต์เพลงรัก หรือโพสต์เกี่ยวกับเรื่องราวความรัก ให้รู้เอาไว้เลยว่าเขาหมายถึงคุณ หรือบางพลังงานเขาเป็นคนที่มีอารมณ์ศิลปิน เล่นดนตรีเก่ง ร้องเพลงเพราะ เขาอยากที่จะเล่นดนตรี ร้องเพลง แล้วก็ส่งเพลงเหล่านั้น ส่งเสียงของเขาที่เขาร้องเพลงเหล่านั้น ให้คุณได้ยินได้ฟัง นี่คือความรู้สึกของเขาในไพ่ใบแรก เต็มเปี่ยมไปด้วยความอ่อนไหวภายในหัวใจ King of Swords เขาคิดว่าเขาอยากตัดสินใจให้ชัดเจน อยากจะหลุดออกจากสถานการณ์ความนิ่งเงียบ เพราะแน่นอนว่าไพ่ใบแรกพูดว่าอยากติดต่อสื่อสาร อยากคุย ก็แปลว่าตอนนี้คุณกับเขาไม่ได้คุยกัน เป็นสถานการณ์ที่นิ่งเงียบนิ่งเฉยแยกจากห่างไกล เขาเลยอยากที่จะตัดสินใจ อยากจะมี take action บางอย่าง มีการกระทำให้คุณได้เห็นว่าอยากกลับมาคุยนะ ไม่อยากที่จะต่างฝ่ายต่างเงียบแบบนี้ อึดอัดใจ ในความนิ่งเงียบเนี้ยเขาส่องคุณหนักมากๆนะเนี่ย เจ้านกฮูกตาโตเนี่ย ส่องคุณตลอดเวลา ยิ่งส่องก็ยิ่งคิดถึง ยิ่งเครียด ทุกข์ทรมานจิตใจ ความรู้สึกของเขาเหมือนกับจะรับไม่ไหว จะอดทนไม่ได้อีกแล้วในความนิ่งเงียบเช่นนี้ อยากที่จะตัดสินใจทำอะไรสักอย่าง ให้ผ่านพ้นสถานการณ์ที่ต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างนิ่งเฉยต่อกัน Ten of Swords เขาเจ็บปวดมากๆ ทุกครั้งที่เขาคิดถึงนึกถึงคุณ ความรู้สึกภายในหัวใจของเขาเนี่ย เหมือนถูกอีกาดำ10ตัวมารุมทึ้ง ถ้าไพ่สำรับอื่นก็จะเป็น10ดาบนะ แต่ไพ่สำรับนี้เป็นอีกาดำ มีนัยยะที่ลึกซึ้งมากนะ สำหรับหน้าไพ่สำรับนี้ อีกาดำเนี่ย เขาก็จะมารุมทึ้งศพ ความหมายก็หมายถึงความเจ็บปวดของเขา เปรียบประมาณได้เท่ากับเหมือนตายทั้งเป็น เหมือนเขาเป็นซากศพที่มีแต่ร่างกายไร้จิตวิญญาณ ไม่มีความสุข ไม่มีกระจิตกระใจ ที่จะมาทำสิ่งใดให้ชีวิตของเขา มีความกระชุ่มกระชวย นะสังกระตาย กลับมาก็เข้าห้อง นอนมือก่ายหน้าผากแบบเนี้ย ใครคนนี้กำลังจะปวดทรมานมากๆ นะกับความรู้สึกที่มีเกี่ยวกับคุณตอนนี้ Ten of Pentacles เขาคิดถึงช่วงเวลาที่คุณทำดีกับเขา พูดดีกับเขา โดยมีการหยิบยื่น การให้สิ่งของ การให้การกระทำคำพูดที่ดีต่อใจที่แสดงออกในความรัก เขาคิดถึงเหตุการณ์เหล่านั้น วนไปเวียนมาและก็อยากที่จะให้เหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นกับเขาอีกครั้ง คุณคือความสุข คุณคือความอบอุ่นหัวใจ และเขาเองก็น้อยใจเสียใจ เมื่อมองมาที่คุณ แล้วคุณดูมีความสุขมากๆ คุณดูอุดมสมบูรณ์ คุณดูไม่เสียใจไม่อาลัยอาวรณ์เขาเลยอ่ะ หรือบางคนนะ พัฒนาตัวเอง เปลี่ยนแปลงตัวเองไปมาก ตั้งแต่วันที่นิ่งเงียบไปจากเขา คุณดูสวยขึ้น คุณดูมีออร่า มีน้ำมีนวล นะ ดูหมายถึงคุณน่ะไปตั้งใจทำงาน ประสบความสำเร็จในงาน ดูรวยขึ้น ทำให้เขาอ่ะมีความรู้สึกว่าคุณน่ะไม่ได้แคร์เขาแล้วจริงๆ ตัวเขาเนี่ยสั่งกระตายขึ้นทุกวันเมื่อไม่มีคุณ แต่คุณกลับดูอยู่ได้เมื่อไม่มีเขา ดูมีความสุขมากมายขึ้นไปทุกที Five of Wands เขาสับสนมากๆ ใจเขาอะ ใจหนึ่งก็จะสู้ ใจหนึ่งก็จะถอย ใจหนึ่งก็จะกลับมาเอาชนะใจ อีกใจหนึ่งก็ปล่อยคุณไปดีกว่า เป็นอย่างนั้นน่ะ เดินหน้า3ก้าวถอยหลัง4ก้าว ก็ไม่หลุดจากสถานการณ์นิ่งเงียบสักที ใจเขาเนี่ยเหมือนอยู่กลางสนามรบ ไม่สามารถหามุมที่สุขสงบปลอดภัยอบอุ่นหัวใจได้เลย มีแต่ความเครียด ตัวของเขาคิดถึงเหตุการณ์ในอดีต บางกรณีมีประเด็นปัญหาทะเลาะกัน นึกถึงเหตุการณ์วันนั้นที่เขาใจร้ายกับคุณมากๆ เขาทำให้คุณเจ็บปวดใจ หรือบางคนเนี่ยเผลอพลั้งทำให้คุณเจ็บปวดกายด้วย ความรู้สึกผิด ความรู้สึกอยากกลับไปขอโทษ กลับไปเคลียร์ใจ นะ เกิดขึ้นในสถานการณ์ที่นิ่งเงียบมากๆ ใจเขาเนี่ยแทบจะระเบิดออกมานอกร่างกาย นะ เหมือนกับจะทนไม่ไหว จะทนไม่ได้อีกแล้ว กับความเจ็บปวด กับความนิ่งเงียบนี้ Ace of Pentacles ใครคนนี้เขารักคุณมากนะ ยิ่งคุณนิ่งเงียบห่างกันไปเท่าไหร่ เขายิ่งรู้ใจตัวเอง ยิ่งเห็นคุณค่าในตัวคุณ คุณเหมือนเหรียญทองเหรียญเนี้ย มีคุณค่ายิ่ง เขาอยากที่จะกลับมาสานต่อในความสัมพันธ์ บางพลังงานคิดไปไกลถึงขั้นเป็นทองแผ่นเดียวกันลงหลักปักฐานแต่งงานเป็นครอบครัว อยากที่จะเคียงข้างเดินทางร่วมกันตลอดชีวิต เขาอยากจะขอโอกาส นี่คือความคิดและความรู้สึกของเขาตอนนี้ ถึงแม้เขาจะทุกข์ แต่ก็เป็นพลังงานที่ยังจะสู้ต่อไป ยังจะทำทุกอย่างเพื่อให้ได้กลับมาในความสัมพันธ์นี้ Ace of Swords ใจเขาชัดเจนมากๆว่าเขารักคุณ เขาไม่สับสนสงสัยกับสถานการณ์ความรู้สึกของตัวเองนะ คือเขามั่นใจว่าเขารักคุณ แต่สิ่งที่เขาไม่มั่นใจ คือเขาไม่มั่นใจว่าเขาควรจะกลับไปในชีวิตคุณดีหรือเปล่า เพราะวันนี้เมื่อมองมาที่คุณเนี่ย เหมือนคุณไม่ต้องการเขาแล้ว เหมือนคุณตัดขาดตัดใจจากเขาได้แล้ว จึงสับสนในเหตุการณ์ว่าจะ take action อย่างไร แต่ความชัดเจนที่ไม่สับสนลังเลใจเลย นั่นคือการที่เขามีหัวใจที่แน่วแน่มั่นคงว่ารักคุณ หากสถานการณ์ในอดีต ใครคนนี้เคยทำให้คุณเสียใจ เขามีการเปลี่ยนแปลงนะ เขามีการตัดเหตุการณ์เดิมๆ พลังงานลบๆ นิสัยเสียๆออกไปแล้ว หรือหากเขาเป็นคนเจ้าชู้ มีตัวเลือกมากนอกกายนอกใจ หนึ่งดาบเนี่ยคือรักเดียวใจเดียว ซื่อสัตย์ซื่อตรงมั่นคงต่อคุณมากๆ พลังงานวันนี้ตอนนี้เขาเป็นเช่นนั้นแล้ว เพราะสุดท้ายเขาได้รู้คำตอบแล้ว ว่าไม่มีใครในโลกนี้ที่จะรักเขาดีกับเขาได้มากเท่าคุณ Three of Swords ความเสียใจอย่างมากมายเกิดขึ้นกับความรู้สึกของเขาเมื่อเขาคิดถึงคุณตอนนี้ เขาเสียใจมากที่เคยทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจ คุณเจ็บปวดมากในวันที่อยู่ในชีวิตกันและกัน ทุกสิ่งทุกอย่าง ทั้งคำพูดและการกระทำใดที่เขาเคยทำให้คุณเสียใจ วันนี้เขาเสียใจมากๆ เขาอยากที่จะกลับมาขอโทษคุณด้วยความจริงใจ ความรู้สึกที่เจ็บปวดในใจเขาตอนนี้ เขาก็คิดนะ ว่าเนี่ยแหละกรรม กรรมติดจรวดแล้ว ไม่ต้องรอให้ตาย ไม่ต้องรอโลกหน้าชาติหน้า ความทุกข์ในใจอย่างมากมายนี่แหละที่เรียกว่ากรรม ผลกรรมจากการที่ทำร้ายคุณ ใครคนนี้เขาอยากที่จะหลุดพ้นจากสถานการณ์ความเจ็บปวดและรู้สึกผิด จะต้องกลับมามี take action หรือกลับมาขอโทษคุณนะ เขาไม่อาจที่จะนิ่งเฉยแล้วก็เงียบหายไปจากชีวิตคุณได้จริงๆ ด้วยความรู้สึกผิดมากมายเช่นนี้ The Hangman โอ้ ใครคนนี้ไหวไหมเนาะ ทั้ง10ดาบ3ดาบ The Hangman เขาคิดและรู้สึกเจ็บปวดทรมานมากกับการที่ไม่มีคุณวันนี้ เขาคิดเกี่ยวกับคุณว่าคุณ move on ได้ แต่เขายังอยู่ที่เดิม คุณไม่รักเขาแล้ว แต่เขายิ่งรักคุณมากขึ้นทุกวัน นี่คือความคิดและความรู้สึกของเขานะ อาจจะไม่จริง อาจจะไม่ใช่ คุณอาจจะยังรักเขาอยู่ ยังรอเขาอยู่ แต่ภายนอกคุณอาจจะไม่ได้แสดงอาการใดๆ หรือคุณเปลี่ยนแปลงไปแล้ว จากเมื่อก่อนที่ทักหาเขาอย่างสม่ำเสมอ เป็นฝ่ายเข้าหาเขาก่อนตลอดเวลา วันนี้คุณเลือกที่จะนิ่ง เงียบหยุด เขากลับคิดแบบนี้เลย คิดว่าการกระทำที่เปลี่ยนแปลงไปมาก เพราะคุณไม่ได้รักเขา หรือคุณไม่ให้โอกาสเขาแล้วกับความผิดในอดีตที่เขาเคยทำกับคุณ ใครคนนี้กินไม่ได้นอนไม่หลับ นอนมือก่ายหน้าผากเครียดคิดมากพลิกไปพลิกมา บางคนนอนร้องไห้ทุกคืน หรือบางคนเนี่ยมีปัญหาเรื่องสุขภาพแล้วนะ มีอาการนอนไม่หลับอย่างต่อเนื่องยาวนาน นะต้องกินยานอนหลับ หรือว่าเป็นไมเกรนได้ หรือถ้าสาหัสจริงๆ มีเกณฑ์ที่เขาจะเป็นโรคซึมเศร้าได้ในสถานการณ์ที่เจ็บปวดเช่นนี้ Ace of Wands เขาอยากขอโอกาส อยากเริ่มต้นใหม่กับคุณจริงๆ เขามองเห็นคุณค่าความดีอย่างมากมาย ในวันที่ห่างไกลกันแล้ว ในวันที่คุณนิ่งเงียบไปนานแล้ว ตอนอยู่ไม่เห็นค่า พอคุณหายออกไปจากชีวิต เพิ่งจะมาตาสว่าง นะใครคนนี้เขาอยากจะกลับมาเริ่มต้นใหม่ทุกอย่าง อยากจะกลับมาพูดความรู้สึกทุกอย่างเลย ที่เขาเคยทำให้คุณเสียใจ อยากจะขอโทษ อยากจะกลับมาแก้ไขสถานการณ์มาเยียวยาความเจ็บปวดในหัวใจคุณ อยากจะขอโอกาสเริ่มต้นใหม่จริงๆ และตัวเขาเองเนี่ยก็จะกลับมาพร้อมกับพลังงานใหม่ เป็นเขาในเวอร์ชั่นใหม่ ที่เป็นผู้ใหญ่ขึ้น นิสัยดีขึ้น มีสติปัญญามากขึ้น ในวันที่ชีวิตเขาไม่มีคุณ เขาได้ไปคิดทบทวนทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นระหว่างกัน เขาได้ตกตะกอนทางความคิด ได้รู้แล้วว่าตัวเขาผิด ก่อนหน้านี้ไม่รู้นะว่าผิด ไม่เคยยอมรับผิด ในวันที่ไม่มีคุณจริงๆ ความทุกข์นี่แหละทำให้เขามีปัญญาขึ้นมา ทำให้เขามองเห็นตัวเอง ความเจ็บปวดของคุณกลายเป็นกระจกสะท้อน สะท้อนจิตใจด้านมืด สะท้อนนิสัยไม่ดีในตัวเขาให้ชัดเจนขึ้น เขาเห็นตัวเองและเขารู้สึกว่าเขาทำอย่างนั้นกับคุณได้ยังไง ทำร้ายคนที่รักเขามากที่สุดอย่างนั้นได้อย่างไร นะพลังงานคลิปวันนี้รับรู้ถึงความเจ็บปวด ความรู้สึกผิด คิดมาก ความทุกข์อย่างแสนสาหัสในสถานการณ์ที่รู้สึกว่าสูญเสียคุณไปแล้ว เขาอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่ เพราะเขาจะไม่ยอมปล่อยคุณไป พลังงานไพ่หมายเลขหนึ่งเกิดขึ้นถึง3ใบในคลิปนี้นะ 1 ไม้ 1 เหรียญ และ 1 ดาบ 111 นะ พลังงานของ twin flame คู่แท้ทางจิตวิญญาณเกิดขึ้น ไพ่ทั้ง 3 ใบนี้ จักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจะบอกคุณว่า พลังงานคลิปวันนี้ คนเนี้ยที่เป็นคู่แท้ทางจิตวิญญาณคู่ twin flame คุณเนี่ย เขาตื่นรู้แล้วนะ เขาผ่านกระบวนการความเจ็บปวดแสนสาหัส เจ็บปวดจากการกระทำของตัวเองที่ทำร้ายคุณ เขาสำนึกแล้วจริงๆ 111 เนี่ยคือการเริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นใหม่ด้วยพลังงานใหม่ เขาเป็นคนใหม่แล้ว เขามีความคิดใหม่แล้ว เขาคิดที่จะเปลี่ยนแปลงความรักความสัมพันธ์ ในทิศทางที่ดีขึ้นพัฒนาขึ้น อย่างที่เมื่อก่อนในอดีตไม่เคยคิดได้เช่นนี้ Temperance การเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์นี้กำลังจะเกิดขึ้นแล้ว หลังจากที่เขาผ่านกระบวนการการเรียนรู้เติบโตและตื่นรู้ แน่ชัดที่สุดในใจว่าคุณคือคู่แท้ของเขา คุณคือคนที่ดีที่สุดที่เขาจะไม่มีวันยอมสูญเสียไป เขาจะเข้ามาเปลี่ยนแปลง สถานภาพ จากคนคุยไม่มีสถานะก็จะให้คุณเป็นแฟนเป็นคู่รัก หรืออาจจะขยับความสัมพันธ์เป็นคู่แต่งงานคู่มั่นหมายเลยก็ได้ การเปลี่ยนแปลงนี้จะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีงามมากๆ จากที่คุณมีแต่ความทุกข์ คุณก็จะมีแต่ความสุข หัวใจฟูไปด้วยรักจากเขา Page of Cups ใครคนนี้เขารักคุณ เขาอยากจะมามอบหัวใจเขาให้คุณ หัวใจดวงน้อยๆ ที่คุณน่ะมีอำนาจที่จะเลือกหรือไม่เลือก คุณมีอำนาจมากๆ ในการที่จะรับหรือไม่รับ จะบีบก็ตาย จะคลายก็ตายอยู่ดี คนนี้ตายทั้งเป็นทุกกรณี เขาจะเข้ามาเพื่อขอโอกาส แต่พลังงานของเขาเนี่ยเป็นการขอโอกาสแบบอ้อนวอน ขอโอกาสแบบที่คลานเข่าเข้ามา ถ้าเปรียบเทียบให้เห็นภาพเป็นอย่างนั้นเลย เขารักคุณมากๆ คุณคือความสดใส คือความสุข คือกำลังใจ คือทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเขา ทั้งหัวใจเขามีให้คุณคนเดียวเท่านั้น The Wheel of Fortune เพราะคุณกับเขาคือโชคชะตาของกันและกัน สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาล จัดสรรการพบเจอกันของคุณสองคน จัดสรรบททดสอบและเรื่องราวให้ต้องแยกจากห่างไกล เพื่อให้เขาเกิดการเปลี่ยนแปลง เพื่อให้เขามีพลังงานจิตวิญญาณที่อยู่ในระดับเดียวกันกับคุณ ให้เขามีการพัฒนาด้านสติปัญญา เมื่อเขานิสัยดีขึ้น เป็นผู้ใหญ่ขึ้นมีความคิดสติปัญญามากขึ้น ความรักครั้งนี้จึงจะถึงเวลาที่เหมาะสม จึงจะเคลื่อนต่อไปข้างหน้า โชคชะตากำลังจะหมุนเวียนเปลี่ยนผัน ถึงเวลาของการโคจรมารวมตัวกันแล้ว มีพลังงานคนทางไกล ลูกโลกเนี่ยหมุนอยู่รอบกงล้อแห่งโชคชะตา เขาอาจเป็นคนต่างชาติ ต่างภาษา ต่างศาสนา ต่างวัฒนธรรม ต่างอำเภอ ต่างจังหวัด ต่างภาค หรือว่าเป็นคนไทยที่ทำงานในต่างแดนก็เป็นไปได้ หรือเป็นความรักในสื่อโซเชียล ในโลกออนไลน์ ในแอปพลิเคชันต่างๆ ไม่ว่าจะอยู่ห่างไกลกันสุดทวีปซีกโลกเพียงใด ไม่มีสิ่งใดที่จะเหนือการควบคุมของโชคชะตา แรงดึงดูดอย่างมหาศาล ดึงดูดคนไกล ดึงดูดคนที่ไม่มีวันที่จะเดินสวนทางกันได้ ให้เข้ามาในดวงชะตา ให้ได้มาพบเจอ ให้ได้มารักกัน King of Pentacles เขาคิดและรู้สึกเกี่ยวกับคุณตอนนี้คือความมั่นคงมากๆ ในใจเขาหนักแน่นเหลือเกินกับความรักครั้งนี้ อยากจะรักคุณคนเดียวจากวันนี้ไปตลอดชีวิต ใครคนนี้เป็นคนที่มั่งคั่ง หาเงินเก่ง บางคนมีทรัพย์สมบัติมากมาจากครอบครัวตระกูลที่ร่ำรวย หรือหมายถึงตัวเขานี่แหละ หาเงินเก่งมาก มีเส้นทางทางการเงินมากกว่าหนึ่งเส้นทาง หยิบจับคิดทำสิ่งใดเป็นเงินเป็นทองเต็มไปหมด การเงินไม่ใช่ปัญหาในความรักความสัมพันธ์นี้ในขณะเวลานี้ หรือหากอดีต คุณกับเขาต้องแยกจากห่างไกลเพราะปัญหาเรื่องการเงิน หรือหน้าที่การงานใดๆของเขา พลังงานวันนี้ตอนนี้ เขาผ่านพ้นอุปสรรคนั้นมาได้แล้ว เขาร่ำรวยมากๆแล้ว กลับมาด้วยพลังงานของราชาเหรียญเนี่ย เอาเงินก้อนใหญ่มาให้คุณได้เลย ความรู้สึกของเขาวันนี้ เขาอยากดูแลคุณ เขาอยากอุปถัมภ์เลี้ยงดูคุณเป็นอย่างดี อยากช่วยเหลือคุณในเรื่องการเงิน Two of Cups คุณสองคนเป็นคู่แท้กัน ไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์ใดก็ตาม เป็นเพียงการแยกจากตามความต้องการของจักรวาลเท่านั้น แยกจากเพื่อให้ได้กลับมาครองคู่ แยกจากเพื่อให้ได้กลับมาผูกพันแน่นแฟ้นมากกว่าเดิม ดูไพ่ใบนี้ คุณกับเขาเนี่ย พันผูกผูกพันกันเป็นเกลียวเลย แยกจากกันไม่ได้ นะพลังงานของคู่แท้ทางจิตวิญญาณเนี่ย เป็นดวงจิตดวงเดียวกัน โอ้ ไพ่ใบนี้ตอบชัดมากเลย หัวใจหนึ่งดวง นะมาจากคนสองคนเนี่ยที่ผูกพันกันรวมกันเป็นหนึ่ง คลิปวันนี้เป็นพลังงานของคู่แท้ทางจิตวิญญาณ หรือคู่ twin flame ที่กำลังจะได้กลับมา reunion กลับมารวมตัวกัน คุณเป็นคู่แท้ที่มีสัจจะสัญญา มีคำมั่นร่วมกันจากอดีตหรือเป็นคู่แท้จากอดีตชาติด้วย ปลาเนี่ยหมายถึงการเวียนว่ายตายเกิดการวนเวียนกลับมาเจอ หรือหมายถึงชาตินี้แหละ ไม่รู้วนกันมากี่รอบแล้ว เดี๋ยวห่าง เดี๋ยวหาย เดี๋ยวดี เดี๋ยวทะเลาะ เดี๋ยวห่าง เดี๋ยวหายอยู่อย่างนี้ แต่อย่างไรก็ตัดไม่ขาด และพลังงานตอนนี้วันนี้ ใกล้ถึงจุดจบของการแยกจาก จะเป็นการจากครั้งสุดท้าย จะเป็นการนิ่งเงียบนิ่งหายไปครั้งสุดท้ายแล้ว King of Cups เขาคิดและรู้สึกว่าเขารักคุณมาก ขาดคุณไม่ได้ จะให้คุณทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณต้องการ หรืออะไรที่เป็นความสุขของคุณ เขาจะหามาให้คุณอย่างไม่มีเงื่อนไข พลังงานของเขาเติบโตขึ้นมากแล้วจริงๆ เขาเติบโตจนตื่นรู้ได้แล้ว เพราะว่าไพ่ก่อนหน้านี้เป็นเด็กถือถ้วย แต่พลังงานของเขามีการเปลี่ยนแปลง กลายเป็นราชาถือถ้วย ความรักเขาหนักแน่นมั่นคง นะดูสิถ้วยใหญ่ขึ้นแล้ว จากพลังงานเริ่มต้นก็รักแหละ แต่รักแบบเล็กน้อย รักนิดหน่อย ก็เลยทำให้สถานการณ์มีปัญหาความรักอยู่บ่อยครั้ง ฉะนั้นตอนนี้เมื่อเขาตื่นรู้และเติบโต ความรักความสัมพันธ์ต่อไปจากนี้ คุณจะได้รับความรักที่มั่นคงหนักแน่นและชัดเจน คุณกับเขาต้องอยู่ในสถานการณ์ความรักไม่สมหวังหรือแยกจาก กว่าจะชัดเจนใช้เวลานาน เพราะไพ่ราชาถ้วยสำรับเนี้ยเป็นน้องเต่า น้องเต่าคู่เนี้ยเขาจะได้ครองคู่กันนะ ก็หมายถึงคุณกับเขาจะได้ครองคู่กันได้รักกัน แต่ต้องรอคอยอย่างเนิ่นนาน กว่าเต่าเนี่ยนะจะว่ายมาถึง เขาช้า ช้าแต่มั่นคง อีกความหมายของน้องเต่าหมายความว่า อยากจะอยู่กับคุณไปตลอดชีวิต และเต่าเนี่ยอายุยืนนะ หมายความว่าไม่ว่าชีวิตนี้จะอยู่อีก 40 ปี 50 ปี 60 ปี เขาก็คาดหวังว่าคุณเท่านั้นที่อยากให้เคียงข้างตลอดชีวิต ต่อไปแม่หมอเปิดไพ่ Oracle เสริมให้นะคะ Negotiator ผู้เจรจาต่อรอง เขาอยากที่จะเข้ามาคุยกับคุณ เจรจาต่อรอง ขอโอกาส อยากที่จะเริ่มต้นใหม่ แต่ไพ่ใบนี้ขยายด้วยการเจรจาต่อรองแบบขอทาน ความหมายหมายถึง อย่างที่แม่หมอพูดไปอ่ะในไพ่ Tarot อ่ะ พลังงานแบบคลานเข่าเข้ามานะ พลังงานแบบยอมแพ้ แล้วแต่เธอแต่ฉันขอโอกาส เป็นพลังงานของการต่อรองที่ละซึ่งอีโก้ ละทิ้งซึ่งความดื้อรั้นใดๆ Drastic รุนแรงมาก เหตุการณ์ที่คุณกับเขา มีประเด็นปัญหากันทำให้นิ่งเงียบกันไปเนี่ย เป็นเหตุการณ์ที่รุนแรงมาก ไม่ใช่เล็กๆ คุณจึงได้เลือกที่จะหยุดนิ่ง หยุดความสัมพันธ์ไม่ take action ใดๆ เขารู้ว่ารุนแรง เขาก็คิดอย่างนั้นแหละ การกระทำคำพูดที่เขาทำกับคุณในเหตุการณ์วันนั้นรุนแรงมาก ทำให้เขารู้สึกว่าคุณจะต้องตัดขาดเขาแล้วแน่ๆในครั้งนี้ Twin Flames โอ้ แม่หมอได้ไพ่ Twin Flame จริงๆ Energy มาตั้งแต่ด้านหลังไพ่แล้ว คู่แท้ทางจิตวิญญาณ ดวงวิญญาณที่สะท้อนเงา ได้ให้คำมั่นสัญญาไว้ คุณกับเขาเป็นคู่แท้จากอดีตชาติ มีสัจจะสัญญา มีคำมั่นต่อกัน หรือในชาตินี้ คำพูดคำสัญญาใดที่เขาพูดและยังทำไม่ได้ เขาจะกลับมาทำตามสัญญานั้นให้ได้ Access granted ได้รับสิทธิ์การเข้าถึง สื่อสังคม โปรไฟล์ปลอม การซ่อนตัว หมายความว่ามีการบล็อกกันเกิดขึ้น ไม่คุณบล็อกเขา เขาก็บล็อกคุณ หรือว่าบล็อกกันทั้งสองฝ่าย โปรไฟล์ปลอม ไพ่บอกชัดมาก เขาส่องสื่อโซเชียลคุณ ทุกที่ที่เขารู้ แล้วก็เป็น account หลุม เป็นใครก็ไม่รู้ไปส่องคุณ การซ่อนตัวนี้ก็หมายถึงแอบส่อง แอบสืบไม่ให้คุณรู้ ส่องตลอดเวลา ส่องแบบที่คุณไม่สามารถรู้ได้เลยว่าเขาส่อง คริสจิ้งหรีด เขาเหงามากเลยตอนนี้ ความคิดความรู้สึกเกี่ยวกับคุณน่ะ คือใจเขาเหงาเหลือเกินในวันที่ไม่มีคุณ มีแต่ความเงียบจนได้ยินเสียงจิ้งหรีด จิ้งหรีดนี่ดังมากเลย เพราะเงียบสงัด ไม่มีข้อความจากคุณ ไม่ได้โทรศัพท์คุยกับคุณแล้ว ไม่มีการกระทำใด ไม่มี action ใดๆต่อกัน เขารู้สึกเหงามากๆเลย อ้างว้างเหลือเกินในวันที่ไม่มีคุณ ทุกอย่างดูว่างเปล่า คิดถึงคุณอยู่ตลอดเวลา มีแต่ความทรงจำและจินตนาการเท่านั้น ที่พอจะคิดถึงได้ในเวลาที่คิดถึงคุณ Retaliation การตอบโต้ เขาอยากให้คุณตอบโต้เขา อย่างเงียบแบบนี้ หรือทำเหมือนที่เคยทำถ้าคุณโกรธกลับไปว่าเขายังดีกว่า หรือจะลงโทษเขาแบบไหนก็ได้ หรือจะแก้แค้นเขาด้วยวิธีใดก็ได้ ทำเลย อย่างเงียบแบบนี้นะ เราทุกข์ เราคิดถึง เราเครียด เราใจจะขาด ถ้าเขาพูดได้เขาอยากจะบอกแบบเนี้ย การนิ่งเงียบของคุณเหมือนฆ่าเขาให้ตายทั้งเป็นจริงๆ คุณอาจจะไม่เคยเป็นแบบนี้นะ คุณอาจจะเคยเงียบแต่ไม่เคยนิ่งนานขนาดนี้ หรือคุณอาจจะเคยนิ่งแต่คุณก็ทุกข์ และสุดท้ายก็ต้องวนกลับไปทักหาเขาอะ แต่ครั้งนี้คุณนิ่งเงียบห่างไปนาน แต่ไพ่ใบเนี้ย คุณใส่แว่นสีดำ เป็นการปกปิดนะ ในใจลึกๆคุณก็ยังคิดถึงเขา ยังแอบรอคอยเขา แต่เขาไม่ได้คิดอย่างนั้นน่ะนะ เขาก็มองว่าคุณไม่เคยเป็นแบบนี้ คงจะตัดเขาแล้ว คงจะสูญเสียคุณไปแล้ว Lost สูญเสียพ่ายแพ้ เขารู้สึกว่าเขาสูญเสียคุณไปแล้วจริงๆ เขายอมแพ้ เขาพ่ายแพ้แล้ว เขาจะไม่เอาชนะคุณต่อสิ่งใด เขาอยากจะกลับมาแบบผู้แพ้ กลับมาขอโทษ กลับมาขอโอกาส กลับมาให้คุณอโหสิกรรม ตัวเขาเนี่ยเจ็บปวดมากกับการที่รู้สึกว่าไม่มีตัวตน ในความรู้สึกนึกคิดของคุณอีกแล้ว รู้สึกว่าคุณอาจจะโกรธเกลียดเขาไปแล้วก็ได้ นะ มีการบล็อก มีการตัดออก เขาคิดอย่างนั้นว่าคุณตัดขาดเขาแล้ว ตัดเขาออกไปจากชีวิตแล้ว มีกำแพงกับเขาแล้ว บล็อกเขาแล้ว ความรู้สึกนี้เป็นความรู้สึกที่สูญเสียอย่างมาก สูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ ในสถานการณ์ที่คุณทำให้เขารู้สึกว่าเขาสูญเสียคุณไปแล้ว เขาก็จะยอมยกธงขาว ยอมพ่ายแพ้ ยอมกลับมา แบบผู้แพ้ ให้คุณลงโทษ ให้คุณมาตัดสิน แต่เมื่อคุณจะทำอะไรก็ตาม เขาก็จะกลับมา เพื่อทำทุกอย่าง อยากจะเริ่มต้นใหม่ อยากจะได้ความรัก อยากจะได้คุณคืนกลับมาในความสัมพันธ์ นี่คือความคิดและความรู้สึกที่เขามีเกี่ยวกับคุณตอนนี้ แม่หมอขอจบคำทำนาย ขอให้คุณมีแต่ความสุขประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ปรารถนา การเงินการงานความรัก แม่หมอขอกำลังใจด้วยการกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดแชร์ และจะกราบขอบพระคุณมากค่ะเพื่อนๆ จะดูโฆษณาโดยการไม่กดสคิปข้าม ก็คิดซะว่าเป็นค่าครูของแม่หมอแล้วกันนะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ